นี่กรีดกรีดอ้า น้องดาวกินข้าวยังลูก กินแล้วค่ะนะโอ้วิลลี่วิลลี่กินนมอยู่ไหมตอนนี้ ไม่กินแล้วเนาะเออเดี๋ยวมองหน้าพี่แบบนี้เดี๋ยวพี่คิด
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือกับคุณอ้นเดอะสตาร์เก้าด้วยค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยจะล้มก็เอา
แหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โห
นะคะคุณอ้นคะแหมเพราะมากๆเลยทีเดียวสองเพลง
ฮะ ขอบคุณมากเลยนี่นี่แค่กรุบกริบครับผมกรุบกริบกรุบกริบ
น้อย กรุบกริบนะจริงๆก็จะบอกอยู่ว่าคืออยากให้ร้องเยอะๆนะแต่กรุบกริบไปก่อนละกันเนาะกรุบกริบไปก่อนนะโอเคนะคะเอาละคุณอ้นค่ะทักทายกันนิดนึงเนาะเพราะว่าอยากจะทราบนิดนึงว่าปกติแล้วคุณอ้นได้มีโอกาสมานะคะมอบความสุข
กรุบกริบไปก่อนนะฮะ ครับ
meet and greet ให้กับนะคะชาวโคราชบ้างไหม
ก็เคยมานะครับที่นี่ก็เป็นตอนนี้ได้เป็นครั้งที่สองละ
โอ้ครั้งที่สองแล้ว
ใช่ไหม สามสี่แล้วเหรอโอ้โห
โอ้ครั้งที่สี่แล้วนี่เอฟ
โอ้โห
ซี จำได้นะจ๊ะแอบแวะมาทางไหนอีกสองที่คะ
นี่ อ๋อ ไม่แต่จริงๆก็เคยมานะครับที่นี่นะครับที่เดอะมอลล์โคราชนี่ก็เคยมาหลายครั้งก็จะจำไม่ได้
ค่ะ อ่านะคะ
นะครับก็เคยมาข้างบนด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็ชาวโคราชเนี่ยยังน่ารักเสมอนะครับยังจำกันได้นี่เรารักตายเลยนะฮะ
แน่ แน่
ถึงแม้ว่าวันนี้รถจะติดนะครับแต่ว่ามาด้วยใจคิดถึงมากๆเลยเพราะว่าเราไม่ได้เจอแฟนๆมาหลายวันแล้วนะครับ
แล้ว ค่ะ อ๋อนานแล้ว
วันนี้วันแม่ด้วยนะ
ค่ะ
นะฮะวันนี้เป็น เห็นภาพที่ดีแล้วแบบเห็นน้องๆมาเล่นน้ำมากับครอบครัววันนี้เป็นวันหยุดนะครับก็อยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆนะครับจำภาพวันนี้ให้ดีๆนะฮะเรายิ่งโตขึ้นโตขึ้นภาพวันเหล่านี้จะเริ่มจางหายไป
น่ารักน่ารักเนอะ ค่ะ เนาะนะคะบางทีเมื่อสักครู่นี้เห็นว่าอุ้ยอยากลงไปเล่นกับคุณแม่แบบนี้บ้างจังนะคะอ่านะคะก็คุณอ้นก็รู้สึกดีใจเนาะที่ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะแล้วก็แน่นอนค่ะคุณอ้นค่ะวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาติเป็นวันแห่งความรักความสุขเทศกาลหนึ่งนะคะอยากจะให้คุณอ้นได้พูดอะไรเกี่ยวกับคุณแม่ทุกท่านนะคะในในในโอกาสที่ได้มาร่วมสนุกกันในวันนี้หน่อยนึง
นะครับ ใช่ ฮะ ครับ ใช่ครับ ครับได้ครับก็วันนี้ถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติแล้วกันนะครับเห็นครอบครัวหลายๆท่านนะฮะก็มาครบพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวทั้งครอบครัวนะครับก็อยากจะฝากถึงเด็กๆทุกๆคนแล้วกันนะครับเห็นว่าตอนเล็กๆแบบนี้นะฮะคุณพ่อคุณแม่เอ่อยังมาส่งเราเล่นน้ำนะครับพอเราโตขึ้นเนี่ยเราอย่าทิ้งเขาแล้วกันนะครับเพราะว่าอ้นคนหนึ่งนะครับที่เอ่อเป็นลูกที่เอ่อรักแม่
อ่าฮะ ค่ะ ดูแล คุณแม่ตลอด
รักดูแลมาตลอดถ้าเกิดวันนี้เนี่ยได้กลับบ้าน
ค่ะ
ผมก็จะไปกราบเท้าคุณแม่ครับผม
เน่นะคะก็ขอให้ลูกทุกท่านนะคะรักแม่ละกันเนาะนะคะแล้วก็รักในทุกๆวันเลยนะคะนะคะคุณอ้นเนาะอ่ะนะคะแล้วก็อยากจะถามอีกนิดนึงว่านะคะเห็นหุ่น
ครับ
firm ฟิตขนาดนี้ ฮะอะไรฟิตจ๊ะแม่ ฟิต นะคะเนี่ยนะคะหุ่น firm หุ่นฟิตขนาดนี้มีมีในเรื่องราวของการดูแลสุขภาพอย่างไรบ้าง
ก็หลักๆเลยนะครับก็ พักผ่อนให้เพียงพอนะฮะนอนเยอะๆนะครับแต่ว่านอนเยอะไปก็ไม่ดีนะครับนอนเยอะไปหน้าคุณจะบางออกนะฮะอย่านอนเยอะนะครับก็นอนให้ตรงเวลานั่นเองนะครับนอนอย่าดึกมากจนเกินไปแล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับแค่นี้แหละฮะร่างกายของคุณก็จะเฟรชชี่อยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะครับผมโอ้โห
อ่า ค่ะ อืม แหม
ดูชมตัวเองเนาะ
เอาเป็นจริงจริง
ครับครับ
หน้าใสมากอยู่ไกลๆอิจฉา นะคะอ่ะนะคะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวตอนนี้ให้คุณอ้นได้ฝากผลงานไว้ดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามีผลงานเยอะมากๆเลยทีเดียว
ครับ อ๋อครับผมก็ตอนนี้นะฮะก็กำลังจะเริ่มถ่ายละครเรื่องใหม่นะครับเงาโศกนะครับก็อยากจะฝากไว้ด้วยละกันส่วนเรื่องที่กำลังจะ on air ช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับผู้หญิงคนนั้นชื่อบุญรอดนะครับแล้วก็ตามด้วยหัวใจมีเงาฝากละครกันด้วยละกันนะครับทางช่องวันนะครับดูกันด้วยเด้อ
ดูกันด้วยเด้อคนรักวันเองจ๋านะคะอ่านะคะวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับคุณอ้นสตาร์เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะยังไงแล้วจะฝากติดตามนะคะผลงานกับคุณอ้นสตาร์เก้าด้วยแล้ววันนี้ต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
นะคะที่มาร่วมสนุกกันนะคะขอเสียงปรบมือกับคุณอ้นสตาร์เก้าอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณนะครับ